เผยข้อมูล Galaxy S ยี่สิบห้า Edge จาก ที ซี มีแบตแค่ สามพันเก้าร้อย มิลลิแอมป์พร้อมชาร์จไว ยี่สิบห้า วัตต์ เรียกว่ามีข่าวลือมาระยะหนึ่งแล้วนะครับสำหรับ Galaxy S ยี่สิบห้า Slim แต่ท้ายที่สุดแล้ว Samsung ก็ได้เผยโฉมทางการในชื่อว่า Galaxy S ยี่สิบห้า Edge ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลเรื่องแบตเตอรี่กับระบบชาร์จเผยมาเพิ่มเติมแล้วครับ แต่ข้อมูลนี้อาจไม่ถูกใจแฟนๆเท่าไหร่นักนะครับ เพราะข้อมูลจาก ที ซี เผยว่า Galaxy S ยี่สิบห้า Edge มีระบบชาร์จไว ยี่สิบห้า วัตต์ และแบตเตอรี่ขนาด สามพันเก้าร้อย มิลลิแอมป์เท่านั้นครับ ซึ่งต่างจากที่ลือกันมาก่อนหน้านี้ ที่เผยว่ารุ่นนี้อาจจะมีแบตเตอรี่ใหญ่ระดับ สี่พันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์ถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ ตามรายงานก่อนหน้านี้ระบุว่า Galaxy S ยี่สิบห้า Edge หรือ Slim เดิมจะมีความบางเพียง หกจุดสี่ มิลลิเมตรเท่านั้นครับ จึงอาจทำให้ใส่แบตเตอรี่ได้ไม่มากเท่าที่ควรครับ แต่แบตเตอรี่ความจุเท่านี้ในปี สองพันยี่สิบสี่ จะพอหรือไม่นั้น ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปนะครับ